สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม LEEFLY นะครับผม LEEFLY นะครับผมจากกลุ่ม NMMS Thai Family นะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวโมเดลฟิกเกอร์นะครับผมแต่จะมาพูดถึงข่าวคราวของโมเดลและฟิกเกอร์ของค่าย NECA นะครับผมที่ผ่านมา NECA ก็ได้ออกโมเดลฟิกเกอร์หลายรูปแบบนะครับผมทำให้นักสะสมกระเป๋าฉีกกันไปแล้วครับเพราะว่าแต่ละตัวนี้แบบน่าเก็บและน่าสะสมมากๆนะครับผมใครสายไหนไม่ว่าจะเป็น Predator Alien นักดนตรีหรือแม้กระทั่งจะ เป็นสายหนังสยองขวัญเจสันเฟรดดี้เลเดอร์เฟสต่างๆนะครับก็ทำให้เราเนี่ย เสียเงินเสียทองกันไปเยอะมากกับการที่จะได้ครอบครองมาสะสมนะครับผม ในช่วงต้นเดือนกันยายน 2564 ที่ผ่านมานะครับผมบริษัท NECA ก็ได้ออกประกาศเปิดตัวสินค้าใหม่ๆให้เพื่อนๆนักสะสมได้สะสมกันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งมีด้วยกันถึง 3 รายการนะครับผมในวันนี้วันที่ 21 กันยายนนะครับผมเมื่อช่วงต้นเดือนเนี่ยทาง NECA นะก็เปิด ให้ pre-order นะครับผม 3 รายการด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ รายการที่ 1 นะครับผม Alien vs Predator ขนาด 7 นิ้วนะครับผม Scale Action Figure เป็นรายการที่ 1 นะครับสำเนียงภาษาอังกฤษ ผมอาจจะไม่ได้นะครับผมโอเค รายการที่ 2 นะครับ The Thing นะครับผมขนาด 7 นิ้ว Scale Action Figure นะครับผม Ultimate McRandy นะครับเวอร์ชัน2 Station Survival นะครับผมชุดนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ 2 นะครับชุดที่เอาตัวรอดในสถานีนะครับผมสถานีวิจัยนะครับผม รายการสุดท้ายนะครับผมรายการที่ 3 นะครับผมทาง NECA ก็นำเสนอนะครับผมแมทฮูเปอร์นะครับผมนักล่าปลาฉลามนะครับผม จากภาพยนตร์เรื่องจอนะครับผมมาในขนาด 8 นิ้วนะครับผมเป็นฟิกเกอร์นะครับสามารถใครมีจุดขยับได้นะครับผม เป็นรายการสุดท้ายนะครับ มาดูรายละเอียดรายการที่ 1 นะครับผม Alien vs Predator นะครับผมขนาด 7 นิ้วนะครับผมเป็น Action Figure นะครับผมในชุดนี้ก็ถอดแบบออกมาจากวิดีโอเกม Arcade สุดคลาสสิกในปี 1994 นะครับผม โดยชุดนี้ทาง NECA ได้ผลิตเจ้าชุดนี้ออกมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ชุดนี้ใน 3 ตัวทั้งหมดนะครับจะเป็นสีเกมทั้งหมดเลย ทำมาเป็นสีเกมเลยนะครับผมก็เหมือนต้นแบบในตอนที่ยุค AVP นะครับในเกมนะครับผมที่เป็นสีแบบในเกมนะครับผมสีสันแสบทรวงมากในชุดที่ออกมานะครับ มันก็เลย คนที่นักสะสมก็เลยตั้งคำถามนะครับกลับไปทาง NECA ครับแล้วถ้าเกิดมันมีรูปแบบที่มันเป็นแบบในภาพยนตร์ AVP อ่ะเป็นภาพยนตร์นะไอ้3ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมทาง NECA ก็เลยจัดให้นะครับผมในรูปแบบของภาพยนตร์ในหนังภาพยนตร์เรื่อง Alien vs Predator นะครับผมก็เลยจัดทำเอาเป็นสีแบบในภาพยนตร์นะครับเอาใจแฟนๆนะครับผมในชุดมีมาทั้งหมด3ตัวนะครับผมได้แก่ตัวอะไรบ้าง 1นะครับผม Arachnoid นะครับผม ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆถ้าดูฟังจากชื่อแล้วก็จะคล้ายๆพวกแมงมุมนะครับพวกแมลงนะครับผมตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวที่2นะครับผม Chrysalis นะครับผม หรือ ชื่อก็คล้ายๆ จะเป็นด้วงนะครับมีเกาะครับผมเหมือนลักษณะคล้ายด้วงนะครับผมที่มีเกาะแข็งนะครับผมตามลำตัวนะครับในตัวที่2นี้นะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวที่3นะครับผม Razor Claw นะครับผมไม่รู้สะกดถูกว่านะครับผมทั้ง3ตัวก็เอาเป็นว่าตัวสุดท้ายนี้ก็ Razor Claw นะครับผมก็รูปแบบของมันก็ตามตัวมันนะครับจะมีเล็บนะครับผมหรือนิ้วนะครับที่เหมือนมีดโกนคมเลยครับตั้งชื่อตามตัวนี้แหละครับผม Razor Claw นะครับผม ก็ทั้งหมด3ตัวนะครับผมสินค้าจะออกมาในช่วงเดือนตุลาถึงพฤศจิกา64นะครับผมใครที่พีไว้ก็รอเล่นกันได้เลยนะครับ3ตัวนี้สีดุดันมากๆนะครับผมในรายการที่1 Alien vs Predator มาถึงรายการที่2นะครับผมนั่นก็คือ The Thing นะครับผมขนาด 7 นิ้ว Action Figure Ultimate นะครับผม m a l e n d y นะครับเวอร์ชัน2 Station Survivor โหชื่อแบบ ก็น่าเก็บแล้วครับผม The Thing นะครับผม หลายๆคนไม่รู้จักเฮ้ยตัวอะไร NECA เอามา The Thing นะครับผมภาพยนตร์สุดคลาสสิกสยองขวัญนะครับผมใครไม่เคยดูไปหาดูเลยนะครับผมเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่สามารถลอกเลียนแบบรูปลักษณ์ของมนุษย์ได้นะครับผม ได้นำ NECA เนี่ยและเลยได้นำเสนอนะครับ แม็กแรนดี้นะครับผมนำแสดงโดยนะครับ เคิร์ตรัสเซลนะครับผมที่เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมวิจัย 12 คนนะครับซึ่ง พบบางสิ่งบางอย่างที่มันรอเขามาอยู่ เป็น แสนปีเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ไปหาดูเอานะครับ NECA ก็พยายามที่จะทำให้โมเดลตัวนี้หน้าออกมาคล้ายคลึงกับเคิร์กรัสเซลมากที่สุดนะครับผมให้มากที่สุดเลยครับขนาดโมเดลมีความสูงประมาณ7นิ้วมีจุดขยับมากมายเลยนะครับผมมีจอยต่างๆที่ให้เราเนี่ยขยับเขยื้อนกันสนุกสุดมันนะครับก็จะใน กล่องที่จะประกอบด้วยนะครับมีหัวนะครับผมและมือที่เปลี่ยนได้นะครับเครื่องพ่นไฟนะครับผมเอฟเฟกต์ไฟนะครับผมระเบิดไดนาไมต์ลวด เอามาทำอะไร ไม่ใช่ลวดที่แบบผูกกับโมเดลนะครับหมายถึงลวดที่เป็นอุปกรณ์นะครับผมที่เขาให้มาแล้วก็จานเพาะเชื้อนะครับก็เอฟเฟกต์เลือดนะครับปืนลูกโม่และขวานน้ำแข็งนะครับผมโดยสินค้าจะออกมาประมาณเดือนตุลาถึงพฤศจิกา64นะครับผมแฟนๆภาพยนตร์เรื่อง The Thing ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้มันออกมาเป็นเวอร์ชัน2นะครับตัวเวอร์ชันแรกจะต่างกันนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวรูปเวอร์ชันแรกให้ขึ้นให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นตัวเวอร์ชันแรกนะครับส่วนเวอร์ชัน2เนี่ยต่างกันก็คือเวอร์ชัน2จะมีปืนพ่นไฟมาให้นะครับผมเวอร์ชันแรกเนี่ยจะมีอุปกรณ์แถมมาให้เยอะหน่อยพวกอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับเล่นนะครับมีหัวมากกว่าหน่อยแล้วก็อุปกรณ์พวกปืนพวกนี้จะเยอะกว่า ส่วนเวอร์ชัน2ที่เด็ดก็จะอยู่ที่ปืนพ่นไฟนะครับผมแค่เปลี่ยน นิดๆหน่อยๆก็ขายได้แล้ว อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคแต่ยังไงแฟน The Thing ก็ไม่ควรพลาดอยู่แล้วนะครับผมต้องมีครับผมตัวนี้ รายการที่3นะครับผมรายการสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น แมทฮูเปอร์นะครับผมจากภาพยนตร์เรื่องจอนะครับผม คือภาพยนตร์เรื่องจอเนี่ยก็คือว่าในมันเป็นหนังสุดคลาสสิกในปี 1975 อยู่แล้วนะครับถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาพยนตร์สัตว์กินคน อย่างฉลามเลยนะครับผมทาง NECA ก็ได้ประกาศเปิดตัวฟิกเกอร์หุ่นชุดผ้าขนาด 8 นิ้วนะครับผมเป็นจุดขยับด้วยนะไม่ใช่ชุดผ้าแล้วยืนเฉยๆนะครับ ได้รับและตัวนี้ได้รับลิขสิทธิ์นะครับผมจากเจ้าของนักแสดงด้วย ริชาร์ดเดฟัสนะครับผมริชาร์ดเดฟัส สำเนียงผมไม่ได้นะครับผมต้องขอโทษด้วยที่รับบทเป็นแมทธิวฮูเปอร์หรือแมทฮูเปอร์นะครับผม นักสมุทรศาสตร์อายุน้อยนะครับที่หลงไหลในปลาฉลามนะครับล่องเรือไปล่าปลาฉลามไอ้ตัวเนี้ยที่มันดุร้ายเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีความสูงขนาด 8 นิ้วนะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับผมคือหมวก2ใบนะครับกระเป๋าเป้นะครับกระเป๋าทะเลเนี่ยครับกระเป๋าเป้ที่สะพายนะครับแล้วก็มีถ้วย แล้วก็ถ้วยที่บดแล้ว ผมก็งงไหม ถ้วยที่บดแล้วเอามาเพื่อ แต่เดี๋ยวผมไปให้ดูคลิปนะครับในอาจจะมีคลิปลงให้ดูเล็กน้อยว่าถ้วยที่บดแล้วมันสำคัญยังไงกับในหนังแหมเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ NECA ก็เก็บรายละเอียดมา แล้วก็ตลอดจนมีศีรษะที่ถอดได้ด้วยมีหัวที่เปลี่ยนได้ด้วยนะครับแล้วก็มีเสื้อผ้าที่ออกแบบมาเฉพาะเลยเขาบอกว่าชุดนี้เสื้อสวยมากๆเสื้อผ้าสวยมากๆเสื้อยีนกางเกงยีนสวยมาก สินค้าจะออกมาในช่วงมีนาถึงเมษาปี 65 นะครับผมกับปีหน้าก็อดใจรอกันไปก่อนนะครับคนที่พีนะครับผมแอบหวังลึกๆว่ามันจะมีปลาฉลามออกมาให้พีนะครับผมไม่รู้มันจะมีไหมเอามา คู่กับชุดผ้านะครับโอเค ในคลิปนี้นะครับผมก็พยายามจะนำเสนอในรูปแบบของเป็นข่าวคราวนะครับผมให้กับเพื่อนๆสมาชิกและเพื่อนๆใน LEEFLY Channel ได้ รับรู้นะครับผมว่าความเคลื่อนไหวในของทางบริษัท NECA นะครับผมผลิตอะไรขึ้นมาบ้างนะครับผมแล้วบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรในภาพยนตร์เรื่องอะไรประวัติยังไงผมก็พยายามจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมอาจจะมีสะดุดบ้างเพราะว่าผมไม่ เคยทำคลิปแบบนี้มาก่อนนะครับผมแล้วก็ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับก็พยายามเต็มที่นะครับผมเพื่อจะนำเสนอให้กับท่านผู้ ชมผู้ฟังนะครับผมก็เพื่อนๆนะครับในกลุ่มนะครับผมได้รู้ข่าวคราว การเคลื่อนไหวของ สะสมที่เราชอบแล้วกันนะครับผมถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมมีข่าวคราวอะไร ที่น่าสนใจผมก็จะเอามาลงให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ รับฟังอีกนะครับโอเคครับถ้าวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอีกครั้งนะครับผมขอบพระคุณมากครับผมที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ